ดีค่ะ ก็เจอเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ยิปซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ สามถ้วยนะคะ เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะ บางคนอาจจะมีโอกาสไปร่วมงานเลี้ยงนะคะ งานฉลองนะคะ สังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้นะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ ห้าดาบนะคะ อึดอัดใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ ใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะณวันนี้นะคะ รู้สึกเหนื่อยๆกับงาน รู้สึกเหนื่อยๆกับเพื่อนร่วมงานนะคะ มักจะโดนกดดันนะคะนะจากเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีม บางคนนะคะ อยากออกงานอยากย้ายงานนะคะ อยากเปลี่ยนงานนะคะ หรือบางคนเขาเรียกว่าทำไปบ่นไปก็ได้ด้วยนะคะ ใจหนึ่งก็อยากจะออกอีกใจหนึ่งก็ยังหวงงานที่ตัวเองทำอยู่นะคะ ก็หางานใหม่หาที่ใหม่ให้ได้ก่อนนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ยังมีเม็ดเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่ส่วนหลายๆคนก็เรียกว่ารายจ่ายค่อนข้างจะเยอะนะคะความรักนะคะของคนมีคู่นะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะ คนโสดมีโอกาสพบคนถูกใจนะคะ แต่สำหรับบางคนก็เรียกว่ามักจะโดนขัดขวางนะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเขาเรียกว่าไม่ได้สนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขมงคลนะคะ จากไพ่ยิปซีมีเลขสาม ห้า ศูนย์ เก้านะคะ สามห้าศูนย์เก้านะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ เป็นอย่างไร คนวันจันทร์นะคะ The Magician นะคะ สติปัญญาไหวพริบความละเอียดความรอบคอบนะคะนะใครหลายๆคนนะคะกำลังคิดอยากเริ่มงานใหม่นะคะ หรือมีงานประจำอยู่แล้วนะคะ อยากเพิ่มงานอยากต่อยอดธุรกิจนะคะทำงานควบคู่สองอย่างสามอย่างนะคะ คนวันจันทร์นะคะ ก็เรียกว่าทำได้ดีนะคะ มีงานประจำอยู่แล้วนะคะ งานอย่างเดียวเอาไม่อยู่เพราะว่า คนวันจันทร์นะคะ สมองสติปัญญาไหวพริบดีนะคะนะการงานทางด้านโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ ค่อนข้างจะเด่นนะคะ เน้นไลฟ์สดหน่อยก็จะยิ่งดีนะคะ ประเภทขายเกี่ยวข้องกับออนไลน์นะคะ เสื้อผ้าหรือสิ่งต่างๆนะคะทำได้ดีนะคะ ใครบางคนก็อยากจะผันตัวมาเป็นหมอดูซิกเซนส์แม่นยำช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่า ขวัญแม่นนะคะ sixth sense นะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางแบบกระทันหันนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับ ด้านของการงานที่ทำงานแข่งกับเวลานะคะวิ่งรอกนะคะความใจร้อนนะคะความหมุนหันพันเล่นช่วงนี้ก็ต้องใจเย็นนะคะหรือบางคนจะได้รับข่าวคราวจากบุตรหลานบริวารนะคะแต่จะเป็นข่าวที่เราต้องเข้าไปเคลียร์นะคะปัญหาให้กับบุตรหลานบริวารได้ด้วยนะคะ ราชินีไม้เท้านะคะขยันกระตือรือร้นนะคะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับลูกจ้างประจำช่วงนี้มีโอกาสปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะคะจะได้รับคำชมจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือการสมัครนะคะเรียนสมัครสอบนะคะหรือว่าเกี่ยวข้องกับการงานที่สมัครไว้นะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะสองดาบเกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะสัญญากำลังจะหมดลงนะคะจะต่อสัญญาดีหรือว่าจะ ไม่ต่อสัญญาความคิดยังสับสนยังตัดสินใจไม่ได้นะคะบางคนเขาเรียกว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้ด้านของการเงินนะคะมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆเงินเก่าหมดเงินใหม่มาเงินเก่าหมดเงินใหม่มานะคะแต่ช่วงนี้นะคะมีโอกาสต้องเสียเงินเกี่ยวกับ โทรศัพท์นะคะบางคนโทรศัพท์มือถือนะคะอาจจะต้อง เปลี่ยนใหม่นะคะตกแตกตกหล่นซ่อมแซมบางคนก็อาจจะมีการเสียให้กับบุตรหลานบริวารก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ ใครที่มีลูกน้องมีบริวารนะคะช่วงนี้อาจจะ ระวังคนที่มีอายุน้อยกว่านะคะจะนำความเดือดร้อนมาให้เราหรือลูกน้องมีปัญหาลูกน้องออกบ่อยลูกน้องออกแบบกระทันหันก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ สุขภาพนะคะระวังการเดินสะดุดหกล้มชนโน่นชนนี่ฟกช้ำดำเขียวนะคะด้วยความไม่ระวังระวังมีดบาดนะคะน้องๆหนูๆนะคะที่อยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะคะต้องใจเย็นๆนะคะกับเพื่อนร่วมทีมกับเพื่อนร่วมกลุ่มต้องระวังนะคะเขาเรียกว่ามีโอกาสเขาเรียกว่าปะทะได้นะคะนะเจ้าชายดาบใจร้อนนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนมีคู่นะคะก็อาจจะมีบ้างนะคะความคิดเห็นที่สวนทางกันนะคะสองดาบเจ้าชายดาบเขาเรียกว่า จิกกัดกันนะคะ มีนะคะส่วนคนโสดมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ หมายเลขโทรศัพท์จะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีหมายเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์สองนะคะหนึ่งศูนย์ศูนย์สองนะคะ ต่อไปคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะเป็นอย่างไร คนวันอังคารนะคะอัศวินไม้เท้านะคะการงานขยันกระตือรือร้นนะคะการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนะคะเกี่ยวกับด้านของการงานคนวันอังคารทำได้ดีนะคะนะมีดวงเดินทางนะคะโดยเฉพาะงานทางด้านประเภทเซลล์นะคะเซลล์เล็กเซลล์ใหญ่นะคะนะการติดต่อการเจรจาช่วงนี้นะคะการสมัครงานนะคะสมัคร สอบนะคะน้องๆหนูๆนะคะการเปลี่ยนสถานที่โรงเรียนใหม่ทำการเขาเรียกการแข่งขันนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะ เก้าดาบกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะ กังวลใจไปก่อนล่วงหน้านะคะ ใครหลายๆคนเขาเรียกว่านอนไม่หลับด้วยนะคะ นอนหลับไม่ค่อยสนิทนะคะ ระวังปวดหัวไมเกรนเจ็บคอมีเสมหะพวกนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพนะคะ หรือบางคนในช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครก็ได้ด้วยนะคะ แห้งแมนนะคะ แห้งแมนเก้าดาบระวังสุขภาพนะคะ ใครที่อยู่ในช่วงของหมอนัด บางคนรอการผ่าตัดนะคะ เครียดไปก่อนนะคะนะเกี่ยวข้องกับปวดหลังนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับช่องท้องลำไส้นะคะนะพวก แป้งพวกเบาหวานพวกน้ำตาลนะคะ หรือว่าปวดเข่านะคะ ผ่าเข่านะคะ พวกนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ ใครที่ ทำงานเป็นลูกจ้างประจำนะคะ ใครบางคนอาจจะมีดวงเปลี่ยนงานได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แต่เราก็มีโอกาสได้งานใหม่นะคะ การเงินนะคะ รายจ่ายเยอะนะคะ หมดมักจะหมดไปกับการซ่อมแซมนะคะ ช่วงนี้นะคะ โน่นพังนี่พัง โน่นเสียนี่เสียนะคะ สิ่งต่างๆนะคะ จะเข้ามาให้เราต้องรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ความรักในช่วงนี้นะคะสำหรับใครบางคู่อาจจะด้วยหน้าที่ของการงาน ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันหรือเปล่านะคะ คนโสดนะคะ มีโอกาสพบรักนะคะ บางคนก็มาจากแดนไกลนะคะ เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะ โชคลาภนะคะ อายุของคนเสียชีวิตนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง นะคะ ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันพุธ คนวันพุธนะคะ เป็นอย่างไร คนวันพุธนะคะ อัศวินถ้วยนะคะ กัลยาณมิตรนะคะ จะได้เจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่ๆนะคะนะจะได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างนะคะ มีอะไรก็เขาเรียกว่ายังมีคนช่วยเหลือ มีลูกค้าเก่าๆ ลูกค้าประจำ ลูกค้าใหม่ๆนะคะ แวะเวียนเข้ามาตลอดนะคะ การงานนะคะ มีความมั่นคง มีความขยัน มีความกระตือรือร้นนะคะ นะ ใครที่ว่างงานนะคะ ก็จะได้งานนะคะ แปดดาบนะคะ กังวลใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ เขาเรียกว่า กังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะ ตกอยู่ในภวังค์ได้ด้วยนะคะ สุขภาพนะคะของคนวันพุธนะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับปวด ตามเนื้อตามตัวนะคะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับสายตาด้วยนะคะ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ บางคนอยู่ในช่วงของหมอนัดตรวจเช็คสุขภาพก็ได้ด้วย หรือนะคะ มีโอกาสไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายนะคะ ราชาถ้วยนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตา ผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือนะคะ มีอะไรนะคะ คนวันพุธจะมีคนช่วยเหลือตลอดนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักของคนมีคู่นะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองกันไปนะคะ คนโสดนะคะ มีโอกาสพบรักบางคนนะคะ เขาเรียกว่าจะมี แม่สื่อแม่ชักนะคะ แนะนำให้รู้จักได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แต่อาจจะเป็นคนพ่อไม้แม่ไม้นะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวง เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ นะคะ ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ นะคะ ต่อไปคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสเป็นอย่างไร คนวันพฤหัสนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ ช่วงนี้กินทานอาหารอร่อยนะคะ เขาเรียกว่ากินเยอะนะคะ อุดมสมบูรณ์นะคะ เกี่ยวกับด้านของการกินการทานนะคะ บางคนก็มีคุณแม่บ้านนะคะ มีคุณแม่ มีคุณภรรยานะคะ ดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะคะ กินหรูอยู่แพงนะคะ ใครใครหลายๆคนนะคะ นะ ถ้าใน คุณผู้ชายนะคะ ช่วงนี้นารีอุปถัมภ์นะคะ เขาเรียกว่าคุณภรรยานะคะ ดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี บางคนอาจจะเป็นคุณแม่ก็ได้นะคะ หรือว่าลูกสาวก็ได้นะคะ หรือใครหลายๆคนก็เรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ให้ความรักให้ความเมตตานะคะ ด้านของการงานนะคะ ขยันนะคะ กระตือรือร้น มีโอกาสได้ขยับขยายงาน หรือใครบางคนก็ทำงานควบคู่นะคะ สองอย่างสามอย่างนะคะ ในเวลาเดียวกันนะคะ The Emperor นะคะ นัก ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งผู้หญิงผู้ชายให้ความรักให้ความเมตตา ใครบางคนนะคะ มีโอกาสเดินทางนะคะ ได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ ในช่วงนี้นะคะ จะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครนะคะ จะได้รับข่าวดี เขาเรียกว่าจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ ช่วยเหลือนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ส่งดวงนะคะ มีคนหยิบยื่นโอกาสนะคะ ดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาให้นะคะ นะ ใครที่กำลังมองหางานทำอยู่นะคะ ก็ จะได้งาน อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ แนะนำชักจูงช่วยเหลือนะคะนะ ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ คนโสดนะคะ มีโอกาสพบรักนะคะ บางคนนะคะ เป็นได้ถึงต่างชาตินะคะ ต่างภาษานะคะ บางคนเป็นคนในหน่วยงานราชการ ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็จะเจอแม่บ้านแม่ศรีเรือนนะคะ พร้อมจะเป็นคุณแม่นะคะ พร้อมจะเป็นคนเขาเรียกว่า ไพ่แห่งความเป็นแม่นะคะ พร้อมที่จะเป็นมีบุตรหลานบริวารนะคะ คนที่มีคู่ครองอยู่แล้ว มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขโรมันนะคะ จากไพ่ยิปซีมีเลข หนึ่งสามสามสี่ นะคะ หนึ่งสามสามสี่ นะคะ ต่อไปคนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ เป็นอย่างไร คนวันศุกร์แปดเหรียญนะคะ การเงินนะคะ จะมีเม็ดเงินเข้ามา ยิ่งขยันยิ่งได้เงินนะคะนะ ยิ่งขยันเขาเรียกว่ายิ่งสร้างเม็ดเงินธุรกิจส่วนตัว เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ มีการแข่งขันกันสูงนะคะ การงานนะคะ โดยเฉพาะงานที่ทำประเภทเดียวกันกับเรานะคะ เขาเรียกว่าแข่งขันสูงมาก แต่เราสู้ได้ไหมสู้ได้นะคะ ขอให้ขยันนะคะ ขอให้ใช้ความเพียรพยายามไปนะคะ อัศวินไม้เท้านะคะนะการกระ กระตือรือร้นเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะนะการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนะคะเซลล์เล็กเซลล์ใหญ่ช่วงนี้นะคะจะได้เงินนะคะ The Magician สติปัญญาไหวพริบความละเอียดความรอบคอบช่วงนี้คนวันศุกร์นะคะเขาเรียกว่ามีสติมีปัญญามีไหวพริบมากขึ้นนะคะจะทำอะไรนะคะเขาเรียกว่าแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีได้เก่งหรือใครบางคนกำลังคิดอยากเริ่มงานบางสิ่งบางอย่างนะคะนะทำงานควบคู่สองอย่างสามอย่างในเวลาเดียวกันคนวันศุกร์ทำได้ดีนะคะบางคนก็เรียกว่าเป็นหมอดูนะคะช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะ มีเซนส์นะคะ เขาเรียกว่าทายทักออกไปค่อนข้างจะแม่นยำด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของการเงินนะคะนะก็ขอให้ขยันไปนะคะการเงินไม่ขาดนะคะ ความรักนะคะของคนมีคู่ครองนะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะบางคนเขาเรียกว่าเจอทางโลกออนไลน์นะคะโลกโซเชียลนะคะนะมาจากแดนไกลนะคะนะคนที่จะเข้ามาในชีวิตของเรานะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ หรือว่าเลขโรมันนะคะจากไพ่ยิปซี จะได้จาก หมายเลขโทรศัพท์นะคะนะส่วนเลข โรมันนะคะจากไพ่ยิปซีมีเลข แปด ห้าศูนย์หนึ่งนะคะแปดห้าศูนย์หนึ่งนะคะ ต่อไปคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ The Death นะคะ ใครหลายๆคนนะคะเครียดอะไรอยู่หรือเปล่านะคะ The Death ขึ้นมาเป็น center เลยนะคะเขาเรียกว่ากังวลใจนะคะบางสิ่งบางอย่างนะคะทุกข์ใจทรมานใจนะคะ นะจะทำอะไรในช่วงนี้นะคะต้องมีคนช่วยเหลือนะคะสองไม้เท้าขึ้นมานะคะนะใครที่กำลังเครียดๆอยู่นะคะเขาบอกว่าจะต้องมีคนช่วยเหลือมีคู่หูมีที่ปรึกษามี buddy นะคะนะการช่วยเหลือ จากคนรอบข้างนะคะเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ เก้าถ้วยนะคะยิ่งเครียดยิ่งกินนะคะใครหลายๆคนเขาเรียกว่า พอกินแล้วก็หายเครียดนะคะนะมักจะกินเยอะทานเยอะนะคะอุดมสมบูรณ์นะเกี่ยวกับเรื่องของการกินการทานนะคะ Devil นะคะนะกินใครที่ว่างงานตกงานช่วงนี้นะคะ Devil เก้าถ้วยนะคะเขาเรียกว่ากินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอนนะคะ พูดว่าขี้เกียจได้ด้วยนะคะ เพราะว่า เฉพาะคนที่ว่างงานหรือว่ารองานอยู่นะคะ กินเยอะทานเยอะนะคะ มีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่าเซ็งเซ็งเบื่อเบื่อขึ้นมานะคะ Devil กิเลสนะคะ นะอยากกินอยากริ้งอยากดื่มอยากเที่ยวนะคะผับบ้านะคะต้องอาจจะต้องมีเกิดขึ้นได้นะคะ หรือบางคนก็สังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้นะคะเขาเรียกว่าล้อมวงเฮฮาปาร์ตี้กันนะคะได้ด้วยนะคะนะ Devil ขึ้นมานะคะ ก็ระวังเกี่ยวข้องกับ อาการมึนเมานะคะนะถ้ามีอาการมึนเมาขึ้นมานะคะ Devil the Death นะคะอารมณ์ก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ค่อนข้างจะรุนแรงนะคะโมโหร้ายนะคะนะมีโอกาสมีปัญหามีโอกาสมีปากเสียงนะคะ เราก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะนะในช่วงนี้นะคะ เขาเรียกว่าระวังเกี่ยวกับกิ๊กกักรักแทรกซ้อนไว้ด้วยนะคะนะ Devil เก้าถ้วยนะคะนะเราอาจจะเขาเรียกว่าอาจจะอยู่เฉยๆอาจจะมักจะมีคนอื่นเข้ามาพัวพันด้วยก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ หรือนะคะคนที่เป็นโสดในช่วงนี้มักจะมีคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ เข้ามาพัวพันด้วย หรือเรียกว่าช่วงนี้นะคะ ให้ระวัง อาจจะมีคนเข้ามาหลอกลวงได้ด้วยนะคะ อาจจะมาในรูปแบบบอกว่าไม่มี ใครนะคะ แต่อาจจะมีคนอื่นแอบอยู่ หรือว่ามีมากกว่าหนึ่งคนนะคะนะอาจจะไม่เปิดเผยนะคะ ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เราก็ต้องดูหรือแม้กระทั่ง แก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรพวกนี้ก็ต้องระวังหมดนะคะนะ Devil นะคะยังไงเราไม่รู้ว่ามันจะมาในรูปแบบไหนนะคะ ในเรื่องของการเงินช่วงนี้รายจ่ายเยอะมากนะคะ บางคนหมดไปกับกิเลสนะคะ หมดไปกับการกินการทานโน่นนี่นั่นนะคะ การพนันนะคะ เล่นหวยเล่นหุ้นนะคะ ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ ช่วงนี้คนวันเสาร์อยากถูกหวยนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขโรมันนะคะ จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข สามสองเก้า ห้านะคะ สามสองเก้าห้านะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ